สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาอยู่กับผมเอเทนอีกเช่นเคย แล้ววันนี้เรามาเล่นเกม Dandy World ฮู้เร็ว ฮู้เร็วแม่ <laughs> โอเค เล่นกันเลย ซึ่งเห็นเขาเล่นกันเยอะแล้ว เห็นเขาเอามาวาดรูปอะไรอย่างเงี้ย แต่เรายังไม่ได้เล่นเลย เราน่าจะช้ากว่าชาวบ้านนะ โอเค อันนี้เลือกเหรอ เลือกบล็อกเทน เพราะว่าเราชื่อเอเทน คล้ายบล็อกเทนนะ คอนเฟิร์มเลย โอเค ตอนนี้เราก็ได้มาเจอ เฮ้ย ได้ลอกเลียนแบบเรา โอเค ตอนนี้เราก็มาเป็นที่เรียบร้อย ตรงนี้มีร้านต่างๆ อันนี้ใครไม่รู้ เฮ้ย รอ เฮ้ย มีคนเดินตามมากับเรา เผื่อเขาจะเข้าแหละ จึ๊บ นี่เดินตาม เดินตาม เออ เราแยกออกมาดีกว่า เออ เขากลัวเรา เฮ้ย ไอ้นี่อะไรเนี่ย อันนี้คือจุดที่เขาคุยกันแล้วเนี่ย ว้าว โอเค ตรงนี้คือ อุ้ย เฮ้ย มีคนมาแล้ว โอ้ย มุย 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 เต็มแล้ว โคมไฟเข้าไม่ได้เว้ย เสียใจด้วย มาเริ่มกันเลย Dandy World Loading โอเค โอเค นี่ อันนี้ก็ไม่มีให้เลือก ก็ต้องเลือกตัวนี้อยู่ดีนะครับผม โอเค แล้วเราก็มารอเวลา คือเมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำมา โอ้ว้าว คุยกันยัง พิมพ์เลย This is my first time. โอเค พิมพ์เลย <laughs> ไม่รู้จะทำอะไร เก็บทุกอย่าง ไอเนี่ย บล็อกเทน I help you บล็อกเทน โอเค โอเค thank you, thank you very much, thank you very much. ありがとうございます。
Thank you very much. แล้วเขาทำอะไรให้เราตามเขา เอาแล้วก็ชุลมุนวุ่นวาย โอเค ตอนนี้เราก็เดินตามเขามา ไอ้นี่บอกตามมาทำไมวะ หนีเลย โอ๊ย โอ๊ย ไม่รู้เหมือนกันฮะ มีดาบ lightsaber ด้วย <coughs> กริ๊ง ไอแพดเกือบพังเลย Oh my god. ต้องตีหัวเลยดู อู้ สมองกระเด็นแล้ว โอเค ว่าไปเรื่อยๆ โอเค ก็ไม่มีอะไรจะพูด เดี๋ยวไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว คือลิฟต์เยอะ ผีตามมาไม่ได้ เย่ ผีตามมาไม่ได้ สปาร์กี้สปาร์ เอ้ย ซื้อเขาได้เหรอ แต่ไม่มีตังค์ เครดิตไม่พอดิ โอ้โห ด่าน 20 บวกเลยเหรอเพื่อน นายจะใจร้ายกับเราเกินไปหรือเปล่า โอเค เราก็ไม่รู้จะพูดอะไรทั้งนั้น ไม่พูดแล้วกัน ตอนนี้เราเก็บหมดไม่สนลูกใคร เก็บหมดไม่สนของใครดีกว่า Tell me who you are. ตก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  Show me who you are. ตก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  เออ นี่ ดูดูดู โอเค Skibidi เอ้า ลืมเป็น 10% ไม่เป็นไร ช่างมัน ช่างมัน ไม่รู้จะพูดอะไร เพราะงั้นฟังเสียงผมไปก่อนเลยกัน แซ่บ แซ่บอีหลี แซ่บอีหลีเด้อ ฮัก ฮักเด้ แซ่บอีหลีฮัก Something me. ชูวีฮูวีออ อุ้ย ด่านที่สาม ด่านมืดซะด้วย งั้นก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ฝากกดติดตามด้วย กดไลค์ กดแชร์ ไม่ต้องกดดิสไลค์หรอก ซับสไครบ์ด้วยนะ บาย